กับสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระชาแนลนะครับมาไหว้พระกันนะพี่ๆนะเราวันนี้เราก็มาไหว้พระนะครับ เป็นวัดที่3นะพี่ๆนะ วัดที่2นะฮะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อนะฮะ นี่นะเดี๋ยวเรามาไหว้ที่นี่นะ ไหว้ที่นี่ก่อนนะคะพี่ๆจ๋านะ มาไหว้ที่นี่นะครับ สาธุสาธุ เอาแต่เนื้อมันบ่ <laughs> อันนี้เด้อพี่น้องมาซื้อบักแตงโมเพิ่นพี่น้องจ๋า นี่เด้อ
โฆษณาให้แม่คนมาหลายๆ
แม่นบ่ อยู่ตลาดอยู่ตลาดว่าซั่นอยู่วัดนี่เด้อพี่น้องวัดท่าสองคอนเด้อพี่น้องจ๋านี่นะอันพ่อค้าบักแตงโมเด้อนี่เด้อพี่น้อง
ตลาดประชารัฐ
พ่อค้าแตงโมนะคะแตงโมลูกใหญ่ๆโตๆเด้อพี่น้องเด้อ โตๆใหญ่ๆนะคะ
งาม
มีหลายที่เด้อพี่น้อง นะคะ ผลพี่น้องจ๋า อันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปให้อาหารปลาเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปให้อาหารปลาก็สิมีพงมีผักขายเด้อพี่น้องนี่คุณยายขายผักอยู่ทั้งพี่นะฮะ
ผักปลอดสารได้ล่ะ
ผักปลอดสารพิษว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาแม่นอีหลีบ่เล่นเด้มีแต่ของสวน
บ้านท่าหิน
ผักปลอดสารพิษบ้านท่าหินเด้อพี่น้องนี่ไผมาไหว้พระไหว้เจ้าอยู่นี่ก็ซื้อได้เด้อพี่น้องนี่ นะคะ เป็นผักปลอดสารพิษลูกบ่ได้เฮ็ดกับข้าวแม่
นั่นล่ะมัน
ขายตลาดจีนมาร์เก็ต
เออ
ถั่วเท่า
ทุกวันศุกร์ค่ะ
ทุกวันศุกร์บ่อยู่ไสแม่อยู่นี่บ่
ซอยปีเกียวห่อนค่ะ
ซอยติ๊กแก้วฮ้อนนะฮะทุกวันศุกร์บ่
ทุกวัน ตลาดจีนไม่ ตลาดจีนมาร์เก็ตมาจ้ะ
อ๋อเว้าได้เลยแม่เว้าได้เลยฝากได้เลยเพราะว่า
อยู่ริมบึงไหมค่ะ
ลูกเฮ็ดช่อง YouTube ลูกเอาลง YouTube
อยู่ริมบึงแก่น
เออ
ลุงเพิ่นก็ลง
อ๋อ
นคร
เล่น
เรื่องเมืองจันทร์นคร
ตลาดจีนมาร์เก็ต
เออ
ขายทุกวันศุกร์ค่ะเป็นของปลอดสารค่
บอกเลย
เออนั่นฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากในเด้อ
ะ บ้าน บ้านก็อยู่ท่าหินมาซื้อเลยวัดท่าสองคอน
บ้านก็อยู่ท่าหินว่าซั่นพี่น้อง เออวัดท่าสองคอนมีสลัดเด้อพี่น้องมีผักปลอดสารพิษนี่พี่น้อง
จ้า
นะคะงามๆนี่คุณแม่แล้วก็งามนะคะ
ลองขายขนมให้แม่น้ำแม่เด้อแซ่บๆเด้
เอาขนมอยู่ซ้ายบ่มีขนม
เอาขนมบ่มี มันเบิดแล้ว
เอาขายมาได้ลูกลาเว้ย
ขนมเทียนเบิดแล้ว
เอาขนมเพิ่นขายหมดแล้วพี่น้องนะคะปกติเพิ่นสิขายขนมเทียนอยู่แถวนี้แหละพุ่นน่ะผู้เฒ่านั่งว่าวาบๆอยู่พี่น้องนะคะ
ขนมเทียนขนมเขา ร่มละ
<laughs> เพิ่นมาขายขนมนะคะ
ว่าม้วนแล้วเนาะล่ะเนาะจะม้วนตัว
เออแมน
ลงยูทูบช่องไหนเนาะ
เอาสิซีเรียสอีหยัง
ช่องพรพระชาแนลแม่
ไม่เขาเจ้ามาซื้อเลย
เอ
พรพระชาแนล
เขาขายหมดแล้ว
เอ
นะคะอยู่บ้านปะคือนี่ล่ะ
เออ
นะคะ
เด็กอยู่กลุ่มใดบ้านบ่คือ
อยู่อันข้างโรงเรียนแม่อยู่ติดห้วยปะคือเป็นร้านตัดผมนั่นล่ะ
ว่ามันกลุ่มไม่เย็นเพี้ยนเพี้ยนทองพญบุญเนี่ยจักบ่ มียทิน
มันตายแล
แล้วอยู่ต้ลาดแล้วอยู่ตลาด
ว
อ๋อ
จ้ามันตายแล้ว
เพิ่นตายแล้ว
จ้า
มันตายแล้ว ยังแต่ประทินนั่นล่ะ
อ๋อ
อยู่รถตลาดนั่นน่ะ
อ๋อครับ
ตลาดพี่น้องกันนั่นล่ะ
ผมอยู่พี่อยู่ทางคุ้มโรงเรียนพี่
แม่นอยู่มันตก
จ้า
อยู่ทางโรงเรียน
พี่น้อง
เออ
ผมอยู่ติดห้วยเลย ครับ
เอาให้เพิ่นป้ายพร้อมดิบักแตงโม
แม่นแม่
ค่าโลดค่าเอาเงินเล่า
หวานชุ่มชัย
ว่าลูกอันหิวข้าวไม่หยังดอก
จ้า กินแตงโมเย็นๆจ้า
อะฮะ ครับ แตงโมนี่พี่น้องนะคะ
แตงโมบ้านท่าหินอร่อยนะคะ
เออแตงโมบ้านท่าหินอร่อยนะคะว่าซั่นคุณยายว่า
ลง YouTube คือบ่เฮ็ดตัวเลขคือเขาล่ะคือบ่เฮ็ดเอาดีแท้ทางนั้นทางอันอุดรแม่ล่ะ
ฮะ อ๋อ
อันซุ่มมัน
จ้ะ
นั่นเราจะเรียนเลขอีกแล้ว
อิหยังก่อน เอาเว้าแล้วฟังซื่อ
อันใดแม่
เขาเจ้าลงเฮ็ดเลขแม่อิหยังก่อน
อ๋อเฮ็ดเลข
เออ
ทางใด
อุดรน่ะแม่ลืมชื่อเราเดี๋ยว
โอ้ยซ่อนเด้
วิเขาออกหูคือหยังนี่
ติ
ซ่อนเด
เอ้ อ
แต่เราบ่ได้เฮ็ดเลขคือเพิ่นเนาะเราหั้น
เออล่ะเฮาเว้ากันฟังเนาะ
เราเฮ็ดทั่วไปของผมเฮ็ดทั่วไปส่วนมากสิเป็นตัดผมมากกว่าเพราะเจ้าของเปิดร้านตัดผม
จ้า เออ
ตอนนี้
เอาล่ะ
ก็สิมีคลิปอั่น ไปนอกสถานที่ต่างๆจั่งซี้นะไปทำบอกทำบุญจั่งซี้นะสิเป็นคลิปทำบุญจั่งซี้นะ
ไม่ยังไงเขาเจ้าก็มาปัดอยู่เงินโอ้ยจับตัวอยู่นี่มาแล้วตัวไหนเขาเจ้า
แม่นบ่
จ้าวิเราผู้ใด
ปกติผมก็มานั่งไลฟ์ล่ะแต่อั่นไลฟ์แล้วอยู่อั่นมื้อนี้ไปอั่นวัดพระธาตุหนองแวงมาแล้วก็ไปศาลหลักเมืองแล้วก็มานี่
จ้านั่นล่ะ
ก็หลายบ่จ้า
หลายอยู่ครับแม่
วัดอันนั้นแม่วัดนักเอียงก่อนเนาะ วัดเอียงมณีอยู่อุดรแม่เอียงก่อน
สามณีบ่
เออแม่นบ่แม่ก็ลืมแต่ชื่อ
ก็ คิดว่าน่าจะแม่นนะคะโอเคพี่น้องจ๋าคลิปนี้ไว้นี่เนาะ
คนไปหลายหลาย โอ้ยข่อยแม่ว่าอยากไปเห็นแม่วัด
จั่งใดขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อไว้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
อยู่บ้านพักตบแม่ลูก
ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อจ้าสวัสดีค่ะ